อยแท้บ่
โอ้ย อีนี่กูเขียนว่าต้นบักม่วง
โอ้ย ข่อยก็บ่จ่ายแล้วว่าต้นบักม่วง
สิไปหาเก็บเอาค่าเนื้อก่อน อันเฮ็ดธุรกิจเอาเนื้อมาเซ็นนั่นนะ เฮ็ดเบิดซุแนวแล้วเพื่อสิได้เป็นเงินมาเนาะ อุ้ย ก็บ่ได้หลายรายใดล่ะ ลงแต่ละงวดนี่ประมาณ 10 คนนี่ ก็เบิดเนื้อที่เอามา 400 500 โลนี่ อุ้ย อีอัน เฮือนแม่ไก่ก็ได้แล้ว เฮือนแม่อันเป็ดก็ได้แล้ว อุ้ย เฮือนแม่หลายๆ แม่นั่นก็ได้มาเบิดแล้ว อันเนื้อนี่ ค่าเนื้อนี่ มันเหลืออยู่หม่องเดียวพู้น อยู่ใกล้ๆ พู้นได๋บาดนี่ อุ้ย อันขี้คร้านปานใดก็สิไปตั๋ว มันสิบ่มีเงินหมุนมื้ออื่นนี่แหม โอ้ย นาง
มาหยังล่ะยาย
ห่วย มันฮอดยามจ่ายแล้วได้ค่าเนื้อหมูกูนั่นแหม
ยามจ่าย
เออ กูเก็บมาเบิดละ แม่เป็ด แม่ไก่ แม่อันดำ แม่แดงอยู่ในบ้านน่ะ กูเก็บได้เบิดแล้ว กูเหลือมึงนี่คนสุดท้ายแหม
เหลือข่อยคนสุดท้าย
เออ
ข่อยอยากเห็นก่อนว่ามันแม่นชื่อข่อยแท้บ่
โอ้ย อีนี่กูเขียนว่าต้นบักม่วง
โอ้ย ข่อยก็บ่จ่ายแล้วว่าต้นบักม่วง
เอ้า ก็กูซื้อ มึงมาซื้ออยู่นี่ กูก็เขียนว่าต้นบักม่วง มึงเป็นหยังจังสิบ่จ่ายอีอันนี้
ข่อยบ่ได้ซื้อต้นบักม่วง บ่แม่นชื่อข่อย ข่อยบ่จ่าย
โอ้ย จะแม่นกูอิ่มอีอันนี้เด้อ ก็เอาอยู่นี่เนาะ กูก็ว่าเขียนว่าต้นบักม่วงเนาะนางเนาะ มึงก็ว่า อือ
ต้นบักม่วงเจ้าก็ไปเก็บเงินนำต้นบักม่วงติล่ะ สิมาเก็บเงินนำข่อยเฮ็ดหยัง มันบ่แม่นชื่อข่อย
โอ้ย สรุปนี่กูสิได้บ่นี่นาง
โอ้ย สิได้แผลใดล่ะยาย ชื่อมันบ่แม่นชื่อข่อยพอเม็ด จะสิให้ข่อยจ่ายแบบใด
เอา มึงได้กินบ่ซี้นหมูนั่นแหม
ก็กินก็กินอยู่ แต่ว่าข่อยชื่อในหั้นมันเป็นต้นบักม่วง เจ้าก็ไปเก็บนำต้นบักม่วงตั๋ว
โอ้ย กูก็สิบ่หลุบอ้างม้างบ่นาง มึงอย่าสิเว้ายากหลายนะ เป็นคนสมัยใหม่นี่แหม
โอ้ย ข่อยก็สมัยใหม่นี่แหละ ถึงได้บอกให้เจ้าฮู้ว่า มันบ่แม่นชื่อข่อย คันแม่นว่า เออ แอน จังซี้ ข่อยก็ยังสิเอาอยู่ อันนี้ว่าต้นบักม่วง
กูเขียนแอนนั่นบ่เป็น กูเลยเขียนต้นบักม่วงนาง
บัดต้นบักม่วงละเขียนเป็น ไปเอาเงินนำต้นบักม่วงเลย ข่อยบ่ยอมรับเด็ดขาด เจ้าบ่ต้องมายัดเยียดให้ข่อย คุณยาย
โอ้ย กูบ่ได้ติซั่นสรุปแล้ว
เอา ก็สิทำนองนั้นตั๋วล่ะ ไผสิจ่ายล่ะ บ่แม่นชื่อเจ้าของเนาะ
อุ้ย มันสิแม่นความมันอยู่ไดเนาะ กูไปเขียนชื่อว่าต้นบักม่วงเนาะ อุ้ย มันละมีอยู่เด้อคนแบบนี้เนาะ จื่อไว้แน่มึงนี่ มึงอย่าสิมักง่ายเขียนต้นบักม่วงหลายน่ะ มึงสิหลุบอ้างม้างอยู่นี่ละบาดนี้